ตึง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 นะคะ เดี๋ยวเราก็มา ชิมกันค่ะ Hello, how are you? Welcome to my YouTube สิริเดย์ มื้อนี้ก็จะมาทำพุดดิ้ง Caramel ไปทำกันเลยค่ะ จะมาเคี่ยวน้ำตาลนะจ๊ะ ก็จะใส่น้ำตาลไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำ น้ำไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องใส่หลาย แล้วก็เปิดไฟ รอเคี่ยวน้ำตาล ตอนนี้นะคะ น้ำตาลเคี่ยวเราก็ได้แล้วนะคะ เมื่อได้ประมาณนี้นะคะ ก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ เอาคนไปคนไป ก็ยาวไปยาวไป คนไปยาวไป ก็คนไปยาวไป ก็ของเขาจะได้ออกมาแซ่บพี่น้อง <laughs> จะได้ออกมาอร่อยอร่อย <laughs> มันจะมีกลิ่นหอม ของน้ำตาลแบบเหมือนแบบมันออกจะใหม่ๆจักหน่อยอย่างประมาณนี้นะพี่น้อง แต่มันบ่แม่นใหม่นะ อ่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่แก้วแล้วจ้ะ เราก็จะเอาน้ำเชื่อมที่เราเชื่อมไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาไข่มาตอกไข่นะคะ จะเป็นเฉพาะไข่ เหลืองนะคะ จะไม่เอาไข่ขาวเด้อ แล้วก็ตีค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะมา ใส่นมลงไปนะคะ เพื่อจะเคี่ยวนิดนึงนะคะ ใส่กับครีมค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปผสมกับไข่ที่เราตีไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมนะคะ แล้วก็เคี่ยวอย่างนี้นะคะ มากรองนะคะ เราก็เอามาเทเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำภาชนะแบบนี้นะคะ มาเพื่อจะเอาของเรานะคะมาตั้งค่ะ มาตั้งไว้นะคะ จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ปิดฝานะคะ ก็ตามด้วยน้ำนะคะ ก็เป็นน้ำร้อนที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำตัวนี้นะคะไปอบนะคะ ไฟประมาณ 150 องศานะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ออกจากเตาอบแล้วนะคะ เราอบของเฮาคือเฮานะอบอยู่ที่ อันหา 50 นาทีนะจ๊ะ อบอยู่ที่ 50 นาทีนะคะ แล้วก็ พอเราอบเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ให้เย็นก่อนนะคะ พอให้เย็นเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเอาไปไว้ในตู้เย็นนะคะ ตอนนี้นะคะก็เอาออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะคะ แล้วก็ใช้ประมาณใช้อะไรก็ได้นะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็ปุ๊บ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ อย่างนี้นะคะ ปุ๊บ อ้าว เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วู้ น่ากินสุดๆเลยใช่ไหม น่ากินว่าจ้า น่ากินว่า เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ อ่ะนะคะ เห็นไหมคะ ตึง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 นะคะ เดี๋ยวเราก็มา ชิมกันค่ะ ละลายในปากเลยจ้า อร่อยสุดๆจ้ะ อันนี้นะคะ ขอ อันนี้นะคะก็เรียกว่า Caramel นะคะ Caramel พุดดิ้งนะคะ ก็เมื่อก่อนนะคะทำกินประจำแต่ตอนนี้ก็แบบ แฟนบอกว่าเอออยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำค่ะ มันอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมาก แล้วใครที่แบบ ชอบกินแบบนี้นะมันแบบ เฮ้ย แซ่บจ้าแซ่บ
Otrolig räddning på Calvert-Lewins möjlighet.